สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะ กับช่องพัชรีพรผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมไหมมัดหมี่สามตะกอ ลายเชิงนะคะ หรือว่าลายทางด่วนนะคะ ผืนแรกนะคะ เป็นไหมมัดหมี่สามตะกอลายเชิงนกยูงนะคะ เป็นสีแดงสดนะคะ ตามด้วยผืนที่สองนะคะ ไหมมัดหมี่สามตะกอลายเชิงเช่นกันค่ะ เชิงต้นสนนะคะพี่ๆ ผืนที่สามค่ะ เป็นไหมมัดหมี่สามตะกอลายเชิงเป็นสีฟ้านะคะพี่ๆ เชิงต้นสนเช่นกันค่ะ ต่อด้วยผืนที่สี่นะคะ ตัวนี้จะออกเป็นสีม่วงนะคะ เป็นไหมมัดหมี่สามตะกอเช่นกันค่ะ เป็นสีม่วงนะคะ ผืนที่สี่นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ ไหมมัดหมี่สามตะกอลายเชิงอ่าเชิงต้นสนสีเขียว สีเขียวสดนะคะ ผืนที่ห้าค่ะ เป็นไหมมัดหมี่สามตะกอลายเชิงสีฟ้านะคะ ต่อด้วยผืนที่หกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะพี่ๆ ไหมมัดหมี่สามตะกอเช่นกันค่ะ แล้วก็ผืนที่เจ็ดนะคะ ไหมมัดหมี่สามตะกอเชิงบนล่างนะคะ เชิงผีเสื้อนะคะพี่ๆ เป็นสีแดงสดนะคะ ทุกผืนขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะคะพี่ๆ ผ้าอาบอ่าผ้าอบอาบน้ำยาเรียบร้อยนะคะ พร้อมนุ่งนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ